ฮัลโหลฮัลโหลเสียงเกมดังปะ ไม่ดังเบาผมนะ โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมอยู่เกมเทอราเรียนะครับผมโอเคมามาเล่นต่อต่อจากครั้งที่แล้วกันเลยนะโอเคมาต่อนี้เลย หลังจากที่ผมได้ไปลอกนอกรอบมาผมก็ไปเอาลูกซองนู่นนี่นั่นมาเอาไปแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ฆ่าบอส skeleton ไปด้วยแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะยังไม่ยังหาตัวอนิเมชั่นไม่เจอเลยอ่ะ ปรุงยาสักหน่อย เราโหลดแป๊บ เออโอ้ย เสียงเกมดังถ้าเกิดเสียงเกมมันจะทำยังไงแล้วนะ โอเคนี่จะก็ก็ต่อจากบอสที่แล้วนะเออใช่ใช่ นี่ไปฆ่าบอสมาแล้วสามตัวนี้ master mode นะเออนี่จะเป็นที่ที่ปรุงยานะที่ปรุงยายังเป็นอย่างนี้อยู่นะเพราะว่า ตัวอนิเมชั่นยังหาไม่เจอ เปิดโอเค ไปสำรวจต่อดีกว่า เอ็น พี ซี ก็จะประมาณนี้หน่อยนะครับผม แบบนึงนะอ่าอีกอย่างหนึ่งผมไปทำนี่มาด้วยเย่ เลือดไพลอนนะ อุ้ยอุ้ยชิบขึ้นยากจังเว้ยไม่ทำแพลตฟอร์มเลย โอ้ยไม่ทำแพลตฟอร์มให้ ยากชิบหาย รีบไปต่อเลยดีกว่า เลิกบนได้แล้วกลัวตกตาจังเลยลืมไปเป็นเกือกม้า ฆ่าไปแล้วนะบอสลงลงได้ตามสบาย ไฟยังไม่ได้ปักเลย กล่อง ของ เอามันเดือยลืมเก็บของนี้ได้ไงกันเนี่ย อะไรนี่ไงโอ้ เดี๋ยว ย้ายไปฝั่งนี้ก่อนได้มันเกะกะนะครับผม เกะกะอยู่ดีแหละเอาจริงนะ โอเคได้แค่นี้เองนะทอด ปักปักไว้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเล่นแค่สายปืนนะเผื่อใครไม่รู้ โอ้ยกดผิดไม่ชอบกดผิดอยู่เรื่อยเลยเนี่ย ขดยงขดยาจะไม่เก็บแล้วกันนะ ที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ monster โดยมันคือสิ่งที่อันตรายกว่านั้นมันคือกับดัก และก็หนามเออหุ้ยหนามไม่โคตรแรงโอ้ติดโอ้ติดสารและเลือดไหลด้วยอาจจะตายได้เลย ต้องระวังให้ดี ใครต้องวันนี้ต้องระวังกับดักนะเออใช่ระวังกับดักให้ดี สำรวจ dungeon คลิปลงคลิปลงเกินยี่สิบนาทีไม่ได้ถ้าเกิดคลิปสั้นขออภัย ไปแป๊บอันนี้ไม่ยินไม่เห็นเลยมืดแท้แล้ว โอ้กับดักโอ้โดนกับดักโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้กูตานกูตานแน่ๆกูตานเออ ก็แจเม็ด ไม่ไหวละไอ้กูจะตานอุ้ยจะตานไม่ไหวว่าลงทางลง dungeon ไม่ไหวอะ เลือดยังน้อยอยู่เอ้ยเดี๋ยวลองหาในกล่องที่เผื่อจะเก็บหัวใจไว้ อืม มันจะไม่มีหรือเปล่าวะแต่มันผิด จัดของแบบ นี่ไงหัวใจเก็บไว้จริงๆด้วย ก็ว่าอยู่ โอเค เก็บ โอเค ใช้หมด อ้าวเต็มแล้วเหรอ Yes เต็มแล้ว I got it ฉันทำสำเร็จแล้ว ปืนนี่มันใช้นะ damage มันกากเกินไป ปืนพวกปืนที่เหลือก็เก็บไว้นะ เออ ปืน เออ ใช่ แร่อุกกาบาตได้เก็บมาไว้ครั้งนั้นแร่อุกกาบาต เออ ลืมไปแร่อุกกาบาตทำไมกระสุน โอ้ชิบหายละ ไม่กระสุนว่าจะทำปืนอุกกาบาตสักหน่อยไม่ทำเลย เวรกรรม ไม่ทำเลยปืนอุกกาบาต เอาแร่อุกกาบาตมาทำหมดแล้วอะทำไงดีทีนี้ ต้องฆ่าบอสอีเตอร์อวมาเนี่ย โอ้ยนี่ไงขัดไล่ไม่ได้โอ้ลืมมาครับเดี๋ยวเว้ย ลืมบอกไปตัวละครนี้ชื่อซีเลทูนะ ถึงแม้ผมสีผมไม่เหมือนก็ตามเถอะแต่ก็เถอะ ตั้งชื่อตัวละครเนี่ยแหละ เอ้ยกูบอกที่ไม่ที่ไม่ล้อมเหลือแปดอัน โอ้คุณจะบ้าตาย เออ ไปประดิษฐ์ยาแป๊บ เดี๋ยวไปผมไปคาบยาก่อนผมจะคาบได้อีกสองสามขวด ไปเติมน้ำก่อน น้ำใกล้ๆ บ่อน้ำแม่งโคตรใกล้เลย แล้วก็เล็กด้วย ลิงเกม ปรุงยา เปิดกล่องด้วย แล้วก็กดอย่างนี้ อ่า อุ้ย เจน ไม่รู้ครับ อันนี้ เอ่อ ทอน โอเค เดี๋ยวก็รีเจนแล้วกัน อันนี้ทอนโพชั่นแปดนาทีเอามาด้วย อันนี้ อันนี้ โอเคละยาได้แค่แหละ เออ ยาที่เหลือ เออ อยู่ไหนวะ มันก็ไปหายาประดิษฐ์ยามาเพิ่มได้ยาประมาณนี้แหละ แม่งตกใจนะ มี มีแค่นี้แหละยาเนี่ย <laughs> ไปสู้กับบอส บอกเลยว่าบัฟยาอย่างเยอะ ก็เลยสู้กันจะไฟมาเลย ผมไม่กลัว มาเฟียไม่กลัว กลัวมาเยอะโว้ย ผมไม่มี ไม่มีไอ้นั่นว่ะ เขาเรียกว่ายาอะไรเขาเรียกนะ เออ ลืมใส่ของประดับอื่นๆเลยเว้ย ใส่ก่อน ทำไว้ก็ไม่ได้ใส่ โอ้ลืม อันนี้ด้วย โล่ โล่ เออ ใส่ไหนดี อันนี้แทนนี้ โอเค ที่ก็จะมีโล่ อาจจะบอกคุณสมบัตินะ อุ้ย กดผิด อันนี้ถ้าเกิดเราโจมตีเนี่ย มันมี จะมีโอกาสที่จะปล่อยกระดูกไปช่วยเรานะ เห็นไหม จริงเลยไหม อันนี้เปลือกม้า ถ้าเกิดเราตกจากที่สูงเราจะไม่รับ fall damage อันนี้คือโล่ เอ่อ obsidian shield กัน กันไฟบล็อกได้ อย่างเช่นพวก เอ่อ แร่อุกกาบาต ถ้าเกิดเราไปโดนมันก็จะติดไฟแล้วก็ลดห้า damage ใช่ไหม แต่เราจะไม่โดนนะ ถ้าเกิดเราไปเหยียบมัน ถ้าเกิดเราใส่โล่นี้ แล้วก็ แล้วก็กันกระเด็นนะ เอา ไปก่อนไปหนึ่ง อ่า อันนี้เป็นทำให้วิ่งเร็วนะ ประมาณนั้นแหละ เอ๊ะเป็นไงเจ๋ง เอาไว้ลบ skill บอสได้ดี ส่วนนี้ก็คือ Worm Scarf นั่นเอง ลด damage สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รู้ชื่อก็ทูดูแดดได้ ใช้บ่อยอันนี้ แน่นอนใช้บ่อยมากไอ้พี่หลุดเป็นจับนะเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ โอเค ประมาณนี้แหละ เกาะไม่ครบเลยขาดส้นนั่นแหละ มันพูดคำหยาบ อืม ครับยาเพิ่มเกาะได้ไหมน้อยนะ อืม ใส่ก่อน เราขาดเราขาดยาอะไรไหมเนี่ย อืมขาดอะไรไม่ได้เลย ไม่ขาดของอะนะขาดพวกสมุนไพรสมุนไพรอ๋อนั่นน่ะ นี่ไปเจอนี่มาด้วยนะ สลามอันนี้ เออเบิ่งนะ อยากได้อันนี้ว่ะ แหละที่อยู่ใต้นะลูกอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันจะเจออะไร มีกระทากุหลาบไหมวะ กระทะกระทากุหลาบกระทากุหลาบนี่ไง มันทำมาเก็บสมุนพงสมุนไพร ประมาณนี้แหละ อันนี้ปลูกด้วยปลูกเยอะๆอันเนี้ยต้องปลูกเยอะๆไม่ได้ ทำยาก่อนทำยา ทำยาอะไรเดี๋ยวทุกคนก็จะรู้เองมันทำยาอะไร ยานาฬิกาใช่ไหมไม่ใช่ อ๋อไม่มีว่ะ ต้องไปหาต้องไปหาแถวๆนั้นเอาซะละ แถวเขตทะเลทรายฝั่งนู้นดีกว่า อะไร ปีศาจเลวนี่นี่นี่น้ำตาย ครั้งที่แล้วก็บินบุกนะเออไปสู้บอสเกียตันก็บินบุกจะสู้อีกรอบหนึ่งไอ้ก็ทูรูเกิดบอสไอ้ก็ทูรูนี่แหละเกิดบ่อยมากพวกนี้ น่ารำคาญมาก เปี้ยว เมาเมาเมา วางทางเก็บสมุนไพรไปด้วยเห็นอยู่ เก็บไป อันนี้บ้านเก่านะ มาเกิด ไม่ได้นี่หว่าหายเลย ไม่มีไม่มีเกิดเลยพวกนั้นอ่ะ อืม เห็ด มัชรูม หาเก็บสมุนไพรไปเรื่อยเปื่อยแถวๆช่วงเนี้ย ทีนี้ผมก็เก็บสมุนไพรไปเรื่อยเปื่อยนะเออใช่ ฝากติดตามหน่อยนะครับผม ไม่มีใครติดตามรู้อ่ะ มีคนดูอยู่แค่สองสามคน <laughs> สองสามคนก็ไม่ไม่มีใครค่อยดูมากเท่าไหร่นะ เพราะหน้าปกทำไม่ได้ มันต้องใส่อะไรสักอย่างนี่แหละ มันน่ารำคาญมากเลยไม่ได้ใส่ มันจะสู้บอสนะแต่ว่าไม่น่าจะไหว เก็บของเก็บของก่อนโอ้มาได้แค่นี้ ก็ก่อน สมุนไพรไม่มีวะครับท่านผู้ชม สมุนไพรสมุนไพร ไม่มีไม่มาไม่มีมาเออมีเมล็ดอยู่นี่หว่าลืมมันไปปลูกเฉยเลย ไม่มีดินเหนียวหาดินเหนียวง่ายๆจากที่ไหนวะ ดินเหนียวดินเหนียวดินเหนียว ดินเหนียวดินเหนียว ดินเหนียวหายากจังเลย ไปหาจากโลกอื่นดีไหมเนี่ย หายากมากเลยนะดินเหนียวเนี่ย แพลตินัม สตาร์แพลตินัมสั่งว่าเลยเด้อดึงดึง แร่ซิลเวอร์ซิลเวอร์ แร่ไร้สาระยังไม่เก็บตัวนี้หรอก silver ทำกระสุนเสร็จโอ้ชิบหายโอ้เกือบหัวแตก ไม่มีแร่ดินเหนียวเลยอะไม่มีดินเชี่ยตก ทุกคนว่าผมเกลียดอะไร โอ้โอ้ เมมหัวคุย อืม เออเออตกดิน ตกหลุมรักเฉยเลยอะไรวะ ไม่เห็นต้นไม้อะไรอะ ไม่ตัดแล้วกันตัวนี้สวยดี เหนือนี่สวยดีนะ อัปเดตใหม่ผมก็รู้นะว่าว่ามันมีอะไรใหม่มั่ง นี่เวอร์ชันเออเออเออ เอ๊ะ นั่นไง ฮะ อะไรอะ What the fuck มันคืออะไรท่านผู้ชม ใครรู้คอมเมนต์ เนี่ย อันนี้ไม่รู้จักนะ อัปเดตใหม่ก็ไม่รู้จัก รู้จักแค่บางอัน อย่างเช่นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อ่า น้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โอ้ โอ้ fuck you cut kidding me โอ้ โอ้ น่าเหยียบจังเลยอ่ะ <laughs> ถูกดิสออกก่อนมันคืออะไรกับดักเหรอ ไม่มีอะไรเลย น่าจะมีแต่ผมทุบออกแล้วเมื่อกี้นะ อืมเอ้ยตก เล่นไม่ถูกใจใครขออภัยนะ เล่นกากเกินมาก มันมันตีแรงไงเล่นมาเล่นเล่น master มันตีแรงมันจะเล่นยาก เดินต่อ อู้เหล็กเป็นกองเลยค่อยขุดแล้วกัน เก็บไว้ อุ้ย พุ่งมาทำเชี่ยนี่อัดไป เว้ย ลูกซองนี้ได้แต่จากการที่เอาเออคนขายปืนอยู่ที่แดนหิมะแล้วก็เอาหลุมศพไปวางไว้ เขาก็จะขายเป็นปืนนี้มานะ ปืนที่ผมใช้อยู่เนี่ยไหม ปืนช็อตกันที่ดีมากๆเลยนะ ดีโขดีมากโขเลยแหละ แต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือกระจายมาก ฉะนั้นปืนนี้ต้องใช้คู่กับกระสุนเมเทโอนะ ถึงจะกระเด้ง ไม่เจอของดีๆเลยว่ะ ไรแอดเกิดจังหวะโอจิบหายละเอากลับก่อน เฮ้ยไดแอดเกิดยังอะไดแอดไม่เกิดเลยเหรอ อ๋อไดแอดเกิดแล้ว โคตรไกลไปอยู่ตรงฝั่งนู้นวะ จะซื้อกระถางต้นไม้ปลูกสักหน่อย อันนี้คือครับเองนะกระถางต้นไม้ ครับเองกระถางกระถางปลูกต้นไม้เนี่ยได้แค่นี้จริงๆนะ เอาตรงนั้นแหละ ได้แค่ไหนกระถางปลูกต้นไม้ไม่เยอะมาก แต่ก็ถือว่าใช้ได้แหละ ทำไมเราถึงอ๋อมันมืดอ๋อโดนไบรท์เน็ต โอ้ฉันเกลียดที่นี่จริงๆเลย จริงที่ไหนก็ไม่รู้ ยาก็มีน้อยเหลือเกินไม่ได้ครับไม่ได้ทำอะไรเลย ได้ได้มาด้วยนะนี่คือหนึ่งส่วนผสมที่จะต้องใช้ในการคราฟโล่ อัง ชิวอันหรือว่าอังชามวะจำไม่ได้อังชามน่าจะเป็นส่วนผสมอังชิวแหละเออนั่นก็คือ เอาไว้ครับรวมกับรองเท้าอันนี้นะมีรองเท้านี้ จะเป็นรองเท้าที่เทพอยู่ที่ได้เลยแหละ หัวใจคริสตัลหนึ่งอันเหล็กยี่ร้อยยี่สิบเก้า เอาน้ำหอมที่นี่สิบสี่นาทีแล้วโอเคต้องกราบขออภัยตรงนี้นะผมว่าคลิปวิดีโอมันยาวไม่ได้แล้วโอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยวผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับกดติดตามด้วยนะ